สวัสดีครับ LeBlaC ครับ นี่ก็เกือบ สาม สัปดาห์แล้วนะครับ ที่ Path of Exile สอง Dawn of the Hunt เนี่ย เปิดให้เราเล่นกัน และ feedback ตอนนี้เนี่ย หลายคนก็ไปในทางเดียวกันก็คือ Patch ศูนย์จุดสอง Dawn of the Hunt ของ Path of Exile สอง เนี่ย มันไม่โดนเส้นเอาซะเลย การปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างก็ทำได้ค่อนข้างแย่ mechanic ใหม่ก็ดูเหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไร แถมช่วงถามตอบกับผู้พัฒนาเนี่ย เราก็ได้คำตอบที่ไม่ค่อยน่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ แถมได้ท่ากระดกแว่นมาใหม่ด้วยก็เท่เลย เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยก็เลือกที่จะหาเกมใหม่แนวคล้ายๆกับ Path of Exile สอง แต่ทีนี้มันมีเกมอะไรกันบ้างที่น่าเล่นในช่วงนี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับเกมเหล่านี้กันครับ คล้ายๆกันเล่นแทนกันได้ มีปัญหา เริ่มกันที่เกมแรกนะครับ ก็คือ Last Epoch Tomb of Erase ซึ่งเป็นซีซั่นสองของ Last Epoch และ โดยตัว Last Epoch นะครับ จะเรียกว่า ออกมาถูกจังหวะก็ได้ ใครไม่รู้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปัญหาของ Last Epoch กับ Path of Exile สอง ตัว Dawn of the Hunt นิดหน่อย ตรงที่ตัว Last Epoch ซีซั่นสอง นะครับ ประกาศเปิดซีซั่นในวันที่ สอง เมษาแต่ทีนี้ Path of Exile ก็ดันประกาศตามหลังมาว่าจะเปิด Dawn of the Hunt ในวันที่ สี่ ทีนี้ชาวเน็ตก็เรียกว่ากลายเป็นบ้ากันไปหมดเลย ด้วยความที่ทั้ง สอง เกมนะครับ มีรูปแบบเกมที่คล้ายกันสุดๆ เป็น เอ อาร์ พี จี ทั้งคู่ และก็มี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายกันมากๆ การที่ทั้ง สอง เกมเปิดห่างกันเพียงแค่ สอง วันเนี่ย เรียกว่าเป็นผลกระทบขั้นใหญ่สำหรับชาว Action อาร์ พี จี กันเลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ Last Epoch นะครับ ผลิตโดย Eleven Hour Games ซึ่งเป็นสตูดิโออินดี้ที่เล็กกว่า จี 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 Last Epoch ก็เลยตัดสินใจเลื่อนวันเปิดไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ และทีนี้ด้วยความที่ตัวเกมเลื่อนแล้ว Dawn of the Hunt หรือแพท ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันออกมาไม่ค่อยดี ก็กลายเป็นว่า Last Epoch ได้อานิสงส์ที่สุดยอดจากความล้มเหลวของ ศูนย์จุดสอง นั่นเอง คนเนี่ยก็แห่มากันเพียบ เรียกว่า อืม ถือเป็นการเดินเกมที่ดี ย้ายวันแล้วเกมรุ่นพี่แม่งแป๊ก <laughs> ทีนี้มาพูดถึงตัวเกม Last Epoch กันบ้างนะครับ เกริ่นกันมาซะยาวเลย Last Epoch นะครับ ก็เป็น Action อาร์ พี จี คล้ายๆกับ Path of Exile สอง และก็ Path of Exile หนึ่ง จริงๆเนี่ยจะเรียกว่ามันคล้ายกับ Path of Exile หนึ่ง มากกว่า Path of Exile สอง ด้วยซ้ำ โดยจุดเด่นหลักๆของ Last Epoch นะครับ นั่นก็คือตัวเกมเนี่ยยังมีความลึก แต่ว่าก็เข้าใจไม่ยาก ไม่ได้มีระบบที่ซับซ้อนขนาดนั้น ส่วนการทำบิวเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยาก หลายๆอย่างเนี่ยใช้ได้จริงไปจนถึง End Game เลย ส่วนระบบ craft ก็จัดว่ายอดเยี่ยม เข้าใจไม่ยากนะครับ ที่สำคัญคุณสามารถแทบจะทำของของตัวเองได้ด้วยการฟาร์ม ไม่จำเป็นจะต้องไปคุยกับใคร ไป trade กับใคร หรือถ้าคุณอยากจะแลกเปลี่ยนกับคนอื่นนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดเว็บแยกแล้วก็ซิปไปหาคนแบบ เจ สาม เค นะ แล้วแม่งก็ไม่ตอบ ใน Last Epoch นะครับ มีตลาดกลางเลือกของที่อยากได้ ตั้งฟิลเตอร์ว่าอยากได้ของประมาณไหน ซื้อจบครับ นอกจากนี้ในซีซั่นสองเนี่ย ตัวเกมเพิ่มการเดินแบบ ดับเบิลยู เอส ดี มาด้วย นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นสอง ก็เรียกว่าเสริมคุณภาพชีวิตได้ดีสุดๆ ทั้งระบบ craft อันใหม่ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถสลับ tier ของ affix ในไอเทมได้ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะ หรือจะเป็นระบบ faction ใหม่ที่เรียกว่า The Woven จะมาพร้อมกับ Atlas Skill Tree ที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนและก็รีเซ็ตได้โดยไม่ต้องคิดมากแถมปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์การฟาร์มช่วงนั้นได้ นอกจากนี้เนี่ยคุณยังปริ้นของที่คุณอยากได้โคตรง่ายเลย ผมใส่ของเข้าไปปุ๊บแป๊บเดียวผมมีไอเสื้อเนี่ยเป็นสิบเลยยอดเยี่ยม นี่ยังไม่นับถึงการปรับ balance ของอาชีพ Sentinel บอสใหม่ และก็คุณภาพชีวิตอื่นๆอีกเพียบ คือถ้าใครสนใจเนี่ย แล้วก็ผิดหวังกับ Path of Exile สอง Dawn of the Hunt ก็แนะนำให้จัดดูนะครับ ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม เพราะว่าที่เหลือเนี่ยหาได้จากในเกม คลังก็ใช้เงินในเกม สิ่งที่คุณจะต้องเสียเงินเพิ่มมีแค่อย่างเดียวก็คือ skin เกมดีไปลองซื้อมาเล่นกันได้
This island is scattered with the ruins of those who thought they were eternal. Every day I worry we're one step closer to joining them.
Can you hear it? A voice beneath the wind, calling me.
You must bend death to your will.
มาต่อกันที่ No Rest for the Wicked ครับ เกม Action อาร์ พี จี Soul-like ของแท้แบบที่โจนาธานอยากให้ Path of Exile สองเป็นนะครับ ด้วยเหตุผลที่หยิบ No Rest for the Wicked เข้ามาอยู่ใน list นี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าในวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ย No Rest for the Wicked จะมีอัปเดตใหญ่ที่เรียกว่า The Bridge ซึ่งจะอัปเดตตัวเกมเพิ่มเติมจาก Early Access ที่ผมเคยทำคลิปไว้ในช่องครับแถวๆเนี้ยโดยในคอนเทนต์อัปเดตนี้นะครับก็จะมีการเพิ่มโซนใหม่ที่มีเนื้อหาคอนเทนต์ใหญ่เท่ากับเกมตัว Early Access patch ปัจจุบันเลยครับ เรียกว่า patch The Bridge เนี่ยทำให้เกมใหญ่ขึ้นอีกเท่าตัว น่าเล่นขึ้นอีกเยอะ นอกจากนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปรับคุณภาพชีวิตมาพร้อมกับบอสใหม่ และก็อาวุธใหม่ สอง ประเภท คือถ้าใครนะครับอยากเล่น Action อาร์ พี จี แล้วก็ได้รับประสบการณ์ Combat ที่ Meaningful แบบที่พี่โจนาธานเขาพูดไว้ ผมว่า No Rest for the Wicked เนี่ยตอบโจทย์ และถ้าเรามาลองเล่นนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าการต่อสู้แบบที่มีความหมาย การบล็อก การ parry การออกจังหวะ และการ combo skill แบบที่พี่โจพูดไว้เนี่ยมันเป็นยังไง มันต้องไม่ใช่เกมของพี่ที่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่มอนมีเป็นล้าน มันต้องเป็นแบบนี้ครับ มอนสองสามตัว แต่การออกท่วงท่าและก็จังหวะมีความหมายสุดๆ นอกจากนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมพอจะรีวิวให้คร่าวๆของ No Rest for the Wicked สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ มันก็เป็นเกม Action อาร์ พี จี มีการทำ build มีการอัพ stat ฟาร์มของ แล้วก็อาวุธให้เลือกหลายๆประเภท รวมถึง สอง ประเภท ที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวบอสก็เรียกว่ามีความท้าทาย ส่วน End Game เนี่ยก็ยากสุดๆ แถมตัว The Breach นะครับ มี End Game ใหม่ด้วย ลองเล่นเถอะ แถมในอนาคตก็จะมีโหมด Multiplayer ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันได้ สามถึงสี่ คน เยี่ยม ราคาไม่แพง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สามารถเข้าไปซื้อได้ตอนนี้เลย เพียงแต่ว่าตอนที่แพทออกเนี่ย ราคามันอาจจะลดก็ได้ ถ้าใครไม่รีบก็รอดูก่อนก็ได้นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องรีบหน่อยนะครับ นั่นก็คือไข่กูมิ่งครับ เพราะเขาจะมีโปรลดราคาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น แต่ว่าทำไมถึงต้องซื้อไข่กูมิ่งกันนะ นั่นก็เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงเมษาใช่ไหมครับ อากาศแม่งร้อน ไข่แม่งยังเปียกเลย เพราะฉะนั้นการมีไข่กูมิ่งเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราสามารถรักษาความสะอาดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ลดกลิ่นอับการสะสมของแบคทีเรีย แถมลดความรุงรังได้ด้วย นอกจากนั้นนะ ตัวไข่กูมิ่งใช้โคตรง่าย ผมใช้โกนประจำ โดยเฉพาะขนขาเนี่ยผมโอ้อย่างรื่น smooth very good ถ้าใครสนใจนะครับ ก็รีบกันหน่อยกับโปรเมษาหน้าร้อนของไข่กูมิ่ง สามารถซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิป หรือปักหมุดในคอมเมนต์ก็ได้ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท มีเวลาถึงแค่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะ วันเดียวเด้อ ตั้งแต่ลงคลิปเนี่ย รีบเลย แต่ยังไงก็ตามนะครับ ช่วงนี้มีคนก๊อปเยอะ ยังไงเนี่ย ของแท้ก็ต้องซื้อจากร้านไข่กูมิ่งที่เดียวเด้อ อย่าไปซื้อที่อื่นนะ แม่งปลอม อิ้ว
I command the dark arts.
Let the feast begin.
ต่อกันที่ V Rising กับ patch ใหม่ Invader of Oakvale นะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปพูดถึง V Rising อัปเดต หนึ่งจุดศูนย์ กันไปแล้ว ก็ไปดูกันได้ตรงนี้นะครับ โดยตัว patch ใหม่นะครับ Invader of Oakvale เนี่ย จะมาพร้อมกับแผนที่ใหม่ บอสใหม่ อาวุธใหม่ แล้วก็การปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิต เช่นเคยกับเกมก่อนหน้าที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละครับ แต่ว่าตัว V Rising นะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ Action อาร์ พี จี มันออกไปทางเกมพวก Survival สร้างฐานเก็บทรัพยากรซะมากกว่า แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมอง V Rising เป็น Action อาร์ พี จี เพราะว่าถึงแม้จะมีการสร้างฐานมี Mechanic Survival แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการฟาร์มมอน ฟาร์มของ อัปเกรดของ และทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆ Path of Exile แหละครับ แถมที่สำคัญคุณสามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้หลากหลายคนกันเลยทีเดียว มีเซิร์ฟเวอร์ Official ที่รีเซ็ตบ่อยๆ เข้าไปก็เจอผู้เล่นใหม่ ยิ่ง patch ใหม่มานี่เล่นใหม่นะ พร้อมกัน ส่วนตัว patch เนี่ยก็จะเปิดให้เล่นกันวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ อย่าลืมไปจับจองและก็ ลองดูครับ ลองสู้กับ เจ สาม เค ม่วนจอยมาก ผมลองมาแล้วโคตรดี สุดท้ายแล้วนอกจาก สาม เกมที่ผมพูดไปนะครับ มันก็ยังมี Torchlight Infinite หรือจะเป็นเกมแนวอื่นๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Action อาร์ พี จี แต่ออกมาช่วงนี้แล้ว น่าเล่นอย่าง Expedition สามสิบสาม ที่คะแนนรีวิวเนี่ยโคตรโหดเลย หรือก็จะเป็น Elder Scrolls สี่ Oblivion ตัว Remaster ที่อยู่ดีก็ก็ปล่อยออกมาเลย ก็ดีเหมือนกัน ก็ถ้าเบื่อ Path of Exile สอง หรือช่วงนี้มันไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ ยังไงก็ลองไปหาเกมอื่นเล่นกันดูครับ อย่างที่ผมจะชอบบอกในไลฟ์เสมอว่าเรารัก Path of Exile ได้ แต่ว่าบนโลกนี้มีเกมที่ดีอีกเยอะ ลองขยับไปเล่นเกมอื่น แล้วรอ patch ใหม่มาก็ได้ อย่างผมเนี่ย ผมก็กระโดดออกจาก ศูนย์จุดสอง ละ เจอกัน ศูนย์จุดสาม ครับ แล้วผมก็จะรอดูนะครับว่าโจนาธานเขาจะว่ายังไงต่อ จะไปทางซ้าย ไปทางขวา เอาให้สุดพี่ อย่ามัวแต่แบบกัก หรืออยู่กับ vision ของพี่เลย ถ้าพี่จะไปตาม vision ของพี่ ไปให้เต็ม อย่าครึ่งๆกลางๆ ขอร้อง please แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว ไปจ้า เออ และสุดท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Apple Mint คือถ้าใครอยากจะเติมแพ็ก Path of Exile สอง ก็สามารถไปเติมที่ Apple Mint กันได้ครับ แถมใส่โค้ด LeBlaC ห้าหก ได้ส่วนลดด้วยเด้อ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ และนั่นก็รวมถึงเหล่า supporter ที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็คงจะเหี่ยวเฉาและก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ ขอบคุณมากๆจ้า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็สมัครกันเข้ามาได้ครับ ได้รูปลูกเต๋าสีต่างๆเนี่ย อยู่ข้างหลังชื่อด้วยนะ เบนจามินอุตส่าห์ปั้นขึ้นมาเลย สวยอยู่เด้ สมัครกันได้ ขอบคุณจ้า